สวัสดีจ้าท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองห้าหกสาม ค่ะ หลังจากที่ไปท่งมาค่ะ ไปถ่ายควายมา เกือบมาบ่ทัน มาฮอกับฝนตกแล้วค่ะ ท้องฟ้า ท้องฟ้าเป็นสี เป็นสีทอง สีเหลือง ฝนตก เกือบมาบ่ทันเลยค่ะ ฝนตกแล้วพื้นดินชุ่มฉ่ำแล้ว ชอบขนาดบรรยากาศฝนตกนี้ มันจะทำให้ เศร้าฮ้อนนะ อากาศจะเย็นๆสบายสบาย ต้นไม้ใบหญ้าก็ จะได้สดชื่นแจ่มใส หลังจากเหี่ยวมาตลอดมื้อนะ ถึงน้ำฝนก็สดชื่นขนาดเลย ต้นไม้กัน ฝนก็โปรยลงมาแล้ว ขนาดยังบ่ตกแห้งเลย อากาศก็เย็นๆมาละ ขนาดฝนยังบ่ตกแห้งปานใด เป็นเหลืองอำเสริมในท้องฟ้า แต่ในกล้องจะบ่เหลือง แต่ภาพจริงมันจะเหลือง เหลืองอันคือลิงตากผ้าอ้อมยามแมลงนี่ล่ะ ลิงตากผ้าอ้อม ฝนก็ยังบ่แห้งปานใด แต่กับต้นไม้สดชื่นขนาดเลย สดชื่น ใบเรา ชื่นขึ้นมาเลยได้นี่ ฝน ฝนตกกับใบชื่นขึ้นมาเลย โอ้ดินชุ่มฉ่ำ ตกตกบ่แห้งดอกแต่หักดิน ดินก็ได้รับน้ำก็ โอเคจังบ่อายดินจังบ่มีนะ อายดินฮ้อนละโอ้ผู้ใดแม่นบ่ตก อันนี้อากาศเย็นแน่จักน้อย ปอกแป๊กปอกแป๊กปอกแป๊กก็ค่อยยังชั่วได้ฝน น้ำเพิ่นว่าน้ำฝนน่ะน้ำอมฤต ตกมาหน่อยส่ำใดก็ สดชื่นส่ำนั้น ฝนตกพอกะเทิน ฝนตกพอกะเทินก็ให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะค่ะ ขอจบคลิปค่อยแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณมากจ้า สวัสดีจ้า